สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ สำหรับช่องส่องหวยก็จะมีข้อมูลเด็ดๆนะฮะมาให้ดูกัน ทุกวันนะฮะวันละหนึ่งคลิปนี่นะฮะ สำหรับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาคำนวณหาสูตร ตามสูตรของเลขบนล่างสูตรที่สามเนี่ยนะฮะ จะเป็นเลขชุดสองตัวครับสองหางเลยนะฮะ สำหรับสูตรนี้ก็ลองมาดูครับ ที่ทำไว้หลายๆสูตรนี่ก็เพื่อให้เป็นแนวทางในการที่จะไปเลือกดูเลือกใช้กันนะครับนะบางทีบางสูตรเนี่ยอาจจะเข้าบางสูตรอาจจะไม่เข้านี่นะฮะ ก็ลองเลือกดูกันครับว่าสูตรนี้จะมีตัวที่ชอบหรือเปล่านะฮะ มาดูกันนะครับเราจะหาตั้งแต่งวดวันที่สิบหกเดือนสามนะฮะใช้ข้อมูลของงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสามนะฮะ ข้อมูลของวันที่หนึ่งเดือนสามมีเลขที่ออกก็คือแปด หนึ่ง แปด แปดหนึ่งแปดนะครับแล้วก็แปด เก้าสี่ครับนะ เลขสองตัวท้าย อยู่ที่ห้า สี่นะฮะ หนึ่งเอ่อสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือหนึ่ง สาม เก้าครับใช้ข้อมูลอยู่เท่านี้นะที่จะมา คำนวณนี่นะฮะ สูตรคำนวณครับอันนี้เป็นสูตรจากช่องส่องหวยคิดค้นขึ้นมาเองเลยนะฮะ สำหรับสูตรนี้ ก็จะใช้เลข หลักสิบ รางวัลที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เป็นเลขหลัก สิบ นะเลขหลักสิบนะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะฮะ สามตัวนี้นะ แล้วก็จะทำพิธีบวกกันนะฮะ บวกกันเราดูนะฮะ คำนวณได้เลยครับเก้าบวกกับสี่ได้สิบสามครับสิบสามบวกกับสามได้สิบหกครับหลักสิบนะฮะ วางที่หกเลยครับมันจะได้หกอยู่ตัวเดียวเนี่ยนะฮะ แล้วมาหาที่หลักหน่วยครับหลักหน่วยนี้เราจะใช้หลักแสนนะครับหนึ่งครั้งนะฮะหลักแสนรางวัลที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักแสนแล้วก็หลักหมื่นหนึ่งครั้ง แล้วก็หลัก หน่วยบน หนึ่งครั้งครับ แล้วก็หน่วยล่าง ของเลขท้ายสองตัวนะฮะหนึ่งครั้งครับ ชุดนี้นะฮะ มันก็จะนะฮะ ได้เลข ตามนี้เลยครับแปด บวกหนึ่ง ได้เก้าครับ เก้าบวกสี่ ได้สิบสามฮะ สิบสามบวกสี่ ได้สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดก็วางไปที่เจ็ดเลยครับ แต่ว่าชุดนี้นะครับหลัก หน่วยเนี่ยฮะเราจะ ไปต่ออีก หกแต้มครับ เราจะบวกต่ออีกหกแต้มนะครับนะฮะตามสูตรนี้นะครับก็คือหกบวกกับเจ็ดครับได้สิบสามนะฮะก็จะวางไปที่เลขสามตัวเดียวครับคือเลขตัวหลังนะฮะ ได้ครบนะครับระหว่างหลักหน่วยกับหลักสิบนี่นะฮะ ได้ครบแล้วเราจับคู่เลยครับ สองชุดนี้นะฮะ มันก็จะได้ นะฮะ หกเจ็ดครับ ชุดแรกนะหกเจ็ดชุดที่สองก็คือหกสามครับ นะฮะได้สองชุดนะฮะ เดี๋ยวลองมาดูกันครับงวดประจำวันที่ สิบหกเดือนสามครับ สิบหกเดือนสามเลขจะออกอะไรครับ สิบหก ทับ สามครับ สิบหกทับสามเลขที่ออกก็คือเจ็ด นะฮะ ห้า แล้วก็เจ็ด ห้า หก สามครับ เลขท้ายสองตัวอยู่ที่ สาม สองครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครับ ห้า เก้า แล้วก็ห้าครับ เรามาเช็คผลดูครับไอ้ที่เราคำนวณไว้นะฮะ มันจะมาตัวไหนครับ สำหรับคำนวณไว้ก็คือหก เจ็ดกับหกสามใช่ไหมฮะ เลขที่ออกก็คืออ่า เจ็ดห้าเจ็ดห้าหกสามแล้วก็สามสองเข้าที่ตัวนี้ครับ ตัวที่ชนก็คือ หกสามครับ หกสามเป็นเลขบนครับ มางวดแรกก็คือเลขบนเลยนะฮะ ได้งวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามออกไปแล้วครับมาหาต่อครับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่นะครับใช้ข้อมูลของวันที่สิบหกเดือนสามคำนวณครับก็สูตรตามนี้เลยครับ หลักสิบ รางวัลที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะหลักหน่วย รางวัลที่หนึ่งหนึ่งครั้งครับและก็หลักสิบของสามตัวหน้า ครั้งที่หนึ่งนะ หนึ่งครั้งครับเป็นสามตัวนี้บวกกันเลยครับ หกบวกสามได้เก้าครับ เก้า บวกกับเก้าได้ สิบแปดครับวางไปที่แปดตัวเดียวเลยครับ มาดูหลักหน่วยครับหลักหน่วยก็ตามสูตรที่ทำไว้ข้างบนนี่แหละครับก็คือหลักแสนหนึ่งครั้ง หลักหมื่นหนึ่งครั้งแล้วก็หลัก หน่วย บนหนึ่งครั้งแล้วก็หน่วยล่างอีกหนึ่งครั้งครับทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็จะบวกกันเลยครับ ชุดนี้นะฮะ มันก็จะเจ็ดบวกห้าได้สิบสองครับสิบสองบวกกับสามได้สิบห้าครับสิบห้าบวกกับสองได้สิบเจ็ดครับก็วางไปที่เจ็ดตัวหลังตัวเดียวนะครับ นะแล้วก็บวกต่ออีกหกแต้มนะครับเพราะว่าตามสูตรที่ทำไว้ก็คือชุดหลักสิบนี้ไอ้หลักหน่วยนี้จะต้องบวกด้วย ต่อไปอีกหกแต้มนะครับ หกบวกเจ็ดได้ สิบสามครับ วางไปที่เลขสามนะครับสามตัวหลังตัวเดียวนะครับ มันจะได้เท่านี้แหละฮะครบแล้วเราก็มาจับคู่กันเลยครับ ชุดนี้นะฮะ การจับคู่ก็คือ แปดเจ็ดนะชุดที่หนึ่งนะครับ แปดเจ็ดครับแล้วก็แปดสามครับ ได้ครบแล้ว เรามาดูกันครับว่างวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสี่ จะมาตัวไหนฮะ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่ครับ หนึ่งเดือนสี่นะฮะ เลขที่ออกก็คือ หก หก เก้า หกแปด เจ็ดครับ เลขท้ายสองตัวล่างอยู่ที่ สาม หกครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครับ หกสาม แล้วก็ห้าครับ ได้ครบแล้วนะฮะ เลขออกครบแล้วเราก็มาเช็คผลครับที่คำนวณไว้แปดเจ็ดกับแปดสามนะฮะของงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามนะฮะ หนึ่งเดือนสี่เลขที่ออกรางวัลที่หนึ่ง หก หก เก้า หก แปด เจ็ดแล้วก็สาม หกครับไปดูที่ผลคำนวณไว้ก็คือแปดเจ็ดครับชุดนี้ก็เข้าตรงเหมือนกันนะฮะ นี่นะครับแปดเจ็ดตรงๆเลยครับบนครับ เข้าเลขบนมาสองงวดแล้วนะฮะ สองงวดแล้วนะครับ มาดูต่อครับกับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสี่ครับ มาตัวไหนฮะ สิบหกเดือนสี่ใช้สูตรเดิมนี่แหละครับก็คือ เลข หลัก สิบบน รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง และหลักหน่วยบนรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งครั้งบวกกับหลักสิบ นะฮะสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งครับ เราก็ทำพิธี บวกกันเลยครับ ชุดนี้นะฮะ แปดบวกเจ็ดได้สิบห้าครับสิบห้าบวกกับสามนะครับ สิบห้าบวกกับสามก็เป็น อ่าเท่าไหร่นะฮะสิบแปดฮะ ก็วางไปที่แปดเลยครับ หลักสิบแปดก็วางแปดตัวหลังตัวเดียวนะครับ หลักสิบได้แล้ว มาหาหลักหน่วยดูครับ หลักหน่วยก็คือตามสูตรนะครับหลัก แสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งรางวัลที่หนึ่งนะฮะแล้วก็หลัก หน่วยรางวัลที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยล่าง สองตัวล่างหนึ่งครั้งครับทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะครับสำหรับเลขหลักหน่วยนี่นะฮะ ก็จะบวกเลยครับ คำนวณตัวนี้นะฮะ มันก็จะได้เลขนะฮะหกบวกหกได้สิบสองนะครับ สิบสองบวกเจ็ด ได้สิบเก้าครับสิบเก้าบวกหกได้ยี่สิบห้าครับก็วางไปที่ห้านะครับ ชุดนี้นะครับมันจะบวกต่ออีกหกแต้มนะฮะหลักหน่วยนี่นะฮะ ก็เป็นห้าบวกกับหกได้สิบเอ็ดนะครับก็วางไปที่เลขหนึ่งเหนือตัวหลังนะฮะ ตัวเดียวครับ ครบนะครับหลักหน่วยกับหลักสิบ จับคู่ครับ ชุดนี้จับคู่มันก็จะได้ แปดห้า ชุดที่หนึ่งนะฮะ ชุดที่สองก็คือแปดหนึ่งครับ ได้สองหางนี่นะฮะ เมื่อตรวจสอบดูครับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสี่มาตัวไหนครับ สิบหก ทับ สี่ครับ สิบหกทับสี่นะครับเลขที่ออกก็คือ สอง หก หก สอง สอง เจ็ดครับ สองตัวท้ายนะฮะอยู่ที่ แปดห้าครับ เลข หน้านะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอยู่ที่ สี่ หนึ่ง แล้วก็สามครับ ลองไปตรวจสอบกันดูครับ ที่คำนวณไว้ของงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสี่นี่นะฮะ หนึ่งเดือนสี่นะครับคำนวณไว้ที่แปดห้ากับแปดหนึ่งนะครับ แต่เลขที่ออกงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสี่นะครับรางวัลที่หนึ่ง สอง หก หก สอง สอง เจ็ด สองตัวท้ายอยู่ที่แปดห้า เข้าที่แปดห้าครับ อันนี้ก็เข้าตรงเลขล่างครับ นะฮะมันก็จะเข้าทั้งล่างทั้งบนนี่นะฮะในสูตรนี้นะครับนี่ฮะเลขล่างครับเข้าแปดห้านะฮะตรงๆด้วยนะฮะสามงวดติดนะฮะตรงๆเลยนะครับ มาดูต่อครับงวดประจำวันที่ สองเดือนห้าครับ สองเดือนห้า จะมาตัวไหนครับ งวดประจำวันที่สองเดือนห้านะฮะ จากเลข สิบหกเดือนสี่นะครับเราก็จะใช้ เลขหลัก สิบ บนนะครับสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็หลักสิบของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะฮะหนึ่งครั้งนี่นะฮะ ก็บวกกันเลยครับ ชุดนี้นะฮะ สองกับเจ็ดบวกกันได้เก้าครับเก้าบวกกับ หนึ่งนะฮะเป็นสิบนะครับก็ใส่ไปที่เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับหลักสิบนี่นะฮะ อ่าสิบนี่นะครับก็ศูนย์ตัวเดียวนะฮะศูนย์ตัวหลังนะครับ ใช้ตัวหลังตัวเดียวก็เลขศูนย์นะฮะ วางไปที่ศูนย์เลยครับ หลักสิบได้แล้วมาหาที่หลักหน่วยครับ หลักหน่วยมันก็ จะตามนี้ครับหลักหน่วยนะฮะสูตรก็คือนะฮะหลักแสนหนึ่งครั้งนะฮะ หลักหมื่นหนึ่งครั้ง แล้วก็หน่วยล่างหน่วยบนนะครับหนึ่งครั้งนะแล้วก็หน่วยล่างอีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นเลขสี่ตัวด้วยกันนะครับสำหรับเลขหลักหน่วยนี่นะฮะ คำนวณเลยครับ ชุดนี้นะฮะ สอง บวกกับหกนะฮะ ได้แปดครับ แปดบวกกับเจ็ดได้สิบห้าครับสิบห้าบวกห้า ได้ศูนย์ครับได้สิบนะฮะ สิบห้า บวกห้าได้ยี่สิบฮะเอาไหมนะครับงงเองนะฮะ สองบวกหกได้แปดครับ แปดบวกกับเจ็ดได้สิบห้าครับสิบห้าบวกห้าได้ยี่สิบนะครับก็วางที่ศูนย์ตัวเดียวนะครับตัวหลังนะฮะ แล้วบวกต่ออีกหกแต้มครับ ก็จะเป็น หกนะฮะวางไปที่เลขหกเลยครับ ตัวนี้จะอยู่ที่เลขหกนะฮะ นี่นะครับ ครบแล้วจับคู่เลยครับ ระหว่าง หลักหน่วยกับหลักสิบได้ครบแล้วเราจับคู่กัน ก็จะได้ศูนย์ศูนย์นะฮะชุดแรกนะครับศูนย์ศูนย์ฮะชุดหลังก็คือ ศูนย์ แล้วก็หกครับ มาตรวจสอบครับงวดประจำวันที่สองเดือนห้า มาตัวไหนครับ เลข งวดประจำวันที่สองเดือนห้า เลขที่ออกก็คือ สองหนึ่ง สาม สามแปดแปดครับเลขท้ายสองตัวล่างอยู่ที่ศูนย์หกนะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือแปด สอง หกครับ มาตรวจสอบครับ ที่เราคำนวณไว้นะฮะ มาตัวไหนครับ คำนวณไว้ที่ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนสี่นี่ก็คือศูนย์ศูนย์กับศูนย์หกนะฮะ เลขที่ออกงวดประจำวันที่สองเดือนห้านะฮะสองหนึ่งสามสามแปดแปดแล้วก็ศูนย์หกเลขท้ายนะฮะ ก็เข้าที่ศูนย์หกตัวนี้ครับ เข้าตรงๆด้วยนะฮะ ทุกงวดที่ทำมานี้ในชุดนี้นี่ตรงมาทุกงวดเลยนะฮะไม่มีคู่โต๊ะเลยนะฮะ สี่งวดแล้วนะครับเข้าล่างครับ ล่างสองงวดนะฮะ ก็เป็นตรงๆทั้งนั้นเลยนะฮะ งวดที่สองเดือนห้าได้ผลมาแล้ว ก็คือเข้าที่ศูนย์หกมาดูต่อครับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนห้าต่อเลยครับ สำหรับสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีใช้ได้เลยนะฮะ ต่อเลยครับ หาหลักสิบครับใช้เลขหลัก สิบบนหนึ่งครั้งนะฮะรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็หน่วยบนรางวัลที่หนึ่งหนึ่งครั้งครับแล้วก็บวกที่สิบล่างเลขหน้าครั้งที่หนึ่งครับหนึ่งครั้งครับ เสร็จแล้วบวกเลยครับชุดนี้นะฮะ แปดบวกแปดได้สิบหกครับสิบหกบวกสองได้สิบแปดครับวางไปที่แปดเลยครับ มาดูต่อหลัก หน่วยครับหาหลักสิบได้แล้วนะครับก็จะหาหลักหน่วยก็คือเลขหลัก แสนหนึ่งครั้ง รางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็หลักหมื่นหนึ่งครั้งครับ และก็หลัก หน่วยบนรางวัลที่หนึ่งหนึ่งครั้ง แล้วก็หน่วยล่างสองตัวล่างนะครับหนึ่งครั้งครับเป็นสี่ตัวด้วยกันนะครับสำหรับเลขหลักหน่วยนะฮะ เราแล้วก็คำนวณนะครับ ชุดนี้นะครับสาม บวกหนึ่งเอ่อหนึ่งบวก หนึ่งบวกหนึ่งสองบวกหนึ่งนะฮะขอไปครับสองบวกหนึ่งนะครับได้เท่ากับสามนะฮะ สาม บวกกับแปดได้สิบเอ็ดนะ สิบเอ็ดบวกหกได้สิบเจ็ดครับก็วางไปที่เจ็ดเลยครับ บวกต่ออีกหกแต้มนะฮะชุดนี้นะครับ หกนะฮะ ก็จะเป็นสิบสามนะครับสิบสามก็วางไปที่เลขสามครับ ตัวหลังตัวเดียวครับ ครบแล้วครับ ได้ครบแล้วจับคู่ชุดนี้เลยครับ ได้แปดเจ็ดครับ ชุดที่หนึ่งคือแปดเจ็ดนะฮะ ชุดที่สองครับแปดสามครับ มาตรวจผลครับ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามไปสิบหกเดือนห้านะฮะมาตัวไหนครับ ผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่สิบหกเดือนห้าครับ เลขที่ออกก็คือ รางวัลที่หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้าครับ เลขท้ายสองตัวอยู่ที่แปด เจ็ดครับ และก็เลข สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครับ หนึ่งศูนย์ เก้าครับ ไปเช็คผลดูครับที่คำนวณไว้นะฮะ เลข ที่เราคำนวณไว้นี่ก็คือเอ่อแปดเจ็ดกับแปดสามใช่ไหมฮะ ผลออกรางวัลงวดประจำวันที่ สิบหกเดือนห้าครับ สองห้าหนึ่ง สามศูนย์เก้า แล้วก็แปดเจ็ดครับเข้าที่แปดเจ็ดครับชุดนี้ก็ยังเข้าตรงอยู่นะฮะ บนครับ ฮะเข้าเลขบนครับนะฮะมันจะมีสลับล่างกับบนอยู่นะฮะ ชุดนี้เข้าบนครับ ก็ ห้างวดติดๆแล้วนะครับสำหรับสูตรนี้นะเดินมาถึงห้างวดนะฮะงวดที่หกจะมา หรือไม่มาครับ ก็คืองวดหางวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับก็คือหนึ่งเดือนหกนะฮะ งวดต่อไปนี้แหละครับ ลองดูครับว่าจะมาตัวไหนฮะ สำหรับสูตรนี้ ห้างวดติดๆแล้วนะครับงวดที่หกเลยนะครับ ก็เดินดีเลยนะฮะ คำนวณเลยครับ ใช้หลัก เหมือน เหมือนแถวบนนี่แหละครับก็คือหลักสิบ รางวัลที่หนึ่งหนึ่งครั้งครับแล้วก็หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งครั้งครับแล้วก็หลักสิบ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งครับเป็นเลขสามตัวด้วยกันนะครับสำหรับเลขหลักสิบนี่นะฮะ บวกเลยครับ ชุดนี้นะครับ ศูนย์บวกเก้าได้เก้าครับ เก้าบวกศูนย์ก็ยังได้เก้าอยู่นะครับวางที่เก้าเลยครับ ตัวเดียวเลยครับหลักสิบเราหาได้ตัวเดียวนะฮะ มาหาหลักหน่วยครับหลักหน่วยนี้ก็ตามสูตรเลยครับ หลักแสนหนึ่งครั้งครับรางวัลที่หนึ่งนะฮะแล้วก็หลักหมื่นอีกหนึ่งครั้งครับ รางวัลที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็หลัก หน่วย รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็หลักหน่วยล่างสองตัวล่างนะฮะ หนึ่งครั้งครับ ตามสูตรบนนี่นะครับ แล้วก็บวกกันเลยครับสี่ชุดนี้นะฮะ มันก็จะเป็นสองบวกห้า ได้เจ็ดครับ เจ็ดบวกเก้าได้สิบหกครับสิบหกบวกเจ็ดนะฮะได้ยี่สิบสามครับยี่สิบสามเราใส่สามตัวหลังตัวเดียวนะครับ บวกต่ออีกหกแต้มนะครับตามสูตรนะ สาม บวกหกได้เก้าครับ ตัวเลขได้แล้วครับครบแล้วครับ หลักหน่วยกับหลักสิบครบแล้วเราก็จะจับคู่กันเลยนะครับชุดนี้นะฮะ มันก็จะได้คือเก้าสามครับ ตัวที่หนึ่งนะฮะ เก้าสาม ตัวที่สองนะฮะเก้าเก้าครับ ครบแล้วครับ สองตัวครับสองหางครับสองชุดนี้ ชอบหรือไม่ชอบครับ งวดประจำวันที่ สองเดือนห้าเอ้ยไม่ใช่นะวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ เราจะหางวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนะย้อนซะละ วันที่หนึ่ง เดือนหกนะครับหนึ่งมิถุนายนนะฮะ เลขที่เราได้มาสองหางก็คือ เก้า สาม แล้วก็เก้าเก้าครับ สองหางนี่นะฮะ งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนนะฮะ หนึ่งมิถุนายนนะฮะ หกแปดครับ จากผลงานของช่องส่องหวยนะครับ ช่องส่องหวยครับ นี่แหละครับผลงานสองตัว ของ สำหรับวิดีโอนี้นะฮะ ลองพิจารณากันดูนะครับชอบหรือไม่ชอบครับ เก้าสาม แล้วก็เก้าเก้าครับ ตามสูตรนะครับอันนี้ว่าไปตามสูตรนะครับจะถูกจะผิดก็ว่าไปตามสูตรนะฮะ ชอบหรือไม่ชอบก็อยู่ที่ท่านตัดสินใจนะครับสำหรับช่องส่องหวยนี่ก็ ทำหน้าที่แค่ มาคำนวณเลขให้ดูกันเท่านั้นเองนะฮะเพื่อที่จะหาตัวที่ว่ามันมีโอกาสที่จะออกเนี่ยนะฮะ มีโอกาสที่จะถูกรางวัลนี่นะฮะ สำหรับการตัดสินใจนะฮะก็อยู่ที่ท่านแล้วนะครับ เลือกเองครับ ลองพิจารณากันดูนะครับเพราะว่า ช่องส่องหวยนี่ก็จัดมาให้หลายชุดมากเลยนะฮะ ก็เพื่อเป็นตัวเลือกนะฮะ ชอบไม่ชอบยังไงก็ว่ากันไปนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับหรือว่าจะดูไว้นะครับเพื่อเป็นในการ ประกอบการตัดสินใจ ดูไว้เป็นตัวเลือกเลยนะฮะ จากช่องส่องหวยจัดให้นะครับชุดนี้นะฮะ ขอบคุณนะครับสำหรับ ทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมจนถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับแล้วก็กดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะ กดติดตาม อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเตือนให้ท่านกดดูได้ทันทีนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะ ก็ลองมาดูกันอีกหนึ่งนะฮะว่าเลขมันเข้ายังไงนี่นะฮะดูนะฮะเข้าบนนะครับหกสามเข้าตรงๆนะฮะนี่นะฮะหกสามนะครับแล้วก็แปดเจ็ดนี่ก็ตรงๆเลยนะแปดเจ็ดนะครับ แปดห้านี่เข้าเลขล่างก็ถือว่าตรงเหมือนกันนะฮะ ก็จะมาศูนย์หกนี่ก็ยังตรงอยู่นะฮะ งวด ที่ผ่านมาก็คืองวดที่แล้วนี่ฮะก็คือแปดเจ็ดนี่ก็ยังตรงๆอยู่นะฮะเห็นไหม แปดเจ็ดเข้าล่างนะฮะอันนี้ผิดนะฮะ อันนี้ตรงล่างนะครับเนี่ยเข้าล่าง แปดเจ็ดครับถือว่าตรงทุกงวดเลยนะฮะอันนี้งวดนี้นี่เก้าสาม กับเก้าเก้าจะมาตรงหรือเปล่านะบนหรือล่าง หรือจะมาหรือไม่มา ตัดสินใจกันดูครับอันนี้ขึ้นอยู่ที่ท่านนะฮะ ขอให้โชคดีกันครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็คงจะมีเท่านี้ก็ติดตามกันดูนะครับว่า ชุดหน้าวิดีโอหน้าเนี้ยจะมีตัวไหนมาให้ดูอีกนะครับ รับรองว่าจะเอามาให้ดู ทุกวันเลยครับ วันละหนึ่งวิดีโอนี้ฮะก็จะคำนวณทุกสูตรมานะแต่ละสูตรนี้จะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ แต่ละตัวมันก็จะมีแนวทางของสูตรของมันนะฮะ และผลสรุปก็คือตัวสุดท้ายสองตัวนี้นะฮะเราต้องการหาแค่นี้แหละฮะ พิจารณากันดูครับ ก่อนที่จะนำไปใช้นะฮะพิจารณากันให้ดีนะครับ หลายๆสูตรก็เลือกกันดูนะครับว่าสูตรไหนที่ท่านชอบที่สุดก็เอาไปลองเสี่ยงดูนะครับ สูตรไหนที่ไม่ชอบก็ วางเอาไว้นะฮะไว้ดูผล ตอนที่จะออกกันแล้วกันว่าจะมาหรือไม่มาเนี่ยนะฮะ สำหรับวันนี้โชคดีรวยรวยเฮงๆกันทุกท่านนะครับ พบกันวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ